ค่ะใครที่กำลังมองหาตัวช่วยดีๆ ที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันไม่ให้ร่างกายของเราป่วยง่าย ยิ่งช่วงนี้นะคะ ยิ่งต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษเลย ต้องตัวนี้เลยค่ะ บูมวิตซี เพียงวันละ 1-4 เม็ด ทานได้ทุกที่ทุกเวลา สามารถเคี้ยวได้เลย เขาก็มีสารสกัดของผลไม้อย่าง green acerola cherry ที่มีวิตามินซีสูง รวมไปถึงวิตามิน B1 B6 B12 และ D3 ที่มีส่วนช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันและระบบประสาท นอกจากจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วนะคะ เขาก็ยังช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ลดการอักเสบของสิว และป้องกันแสงแดดได้อีกด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาไม่กัดกระเพาะ และไม่ทำลายสารเคลือบฟันด้วยนะ ไปหาซื้อกันนะทุกคน